เอาละครับเราก็มารู้จักกับนักรบรับเชิญกันไปพอสมควรแล้วคราวนี้เรามาดูว่าเมนูที่ผมได้ออกแบบให้กับเขานั้น มีหน้าตาเป็นไงมีวิธีทำเป็นยังไง ไปทำพร้อมกันเลยครับ
ได้กินข้าวแล้ว
ข้าวแล้วหลังจากเรา
<laughs>
ยืนขาแข็งกันมาพอสมควรแต่ก่อนอื่นก่อนจะทำเนี่ย ปอกมันฝรั่งไปด้วยดีกว่าเพราะว่าเราต้องใช้มันฝรั่งนะวันนี้ ก็ อยากจะถามว่าปกติเรากินอะไรกันบ้าง แบบเป็นประจำวันของเราอ่ะ กินอะไรบ้าง
ข้าวครับผม
อืม ก็ก็ดีอ่ะก็ใช้ได้นะ กินข้าว
ครับผม
กินกินกับข้าวกับอะไรเอาข้าวกับอะไร
ก็ส่วนมากผมกิน กับบ้านๆเลยนะครับกะเพราหมูสับไข่ดาว
ครับ อ๋อหมูสับไข่ดาว
ครับผม
อ่า แล้วก็มีอย่างอื่นอีกไหม
ก็ สอน
มีผมอะ
ก็เป็นแบบ
อ่า
ข้าวราดแกงครับ
ข้าวราดแกงอาหารง่ายๆมื้ออ่า
อาหารแบบง่ายๆอย่างเงี้ย ใช่ใช่ใช่ครับ
เน้นง่ายๆ
ครับ
แล้วผมผมผมนี่กินในนี่ได้นะกินข้าวเปลือกไม่ได้
ไม่ต้องรออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ส่วนใหญ่ผมกินจมูกข้าวกินแต่จมูกข้าว
กินจมูกข้าว
ข้าว
เอาข้าวทิ้งเอาจมูกข้าวอย่างเดียว
กินจมูกเอาข้าวทิ้ง
แล้วก็หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ
<laughs>
เป็นเป็นอะไรที่แบบ
จมูก
กู๊ดกู๊ดไอเดีย
จมูกข้าวนี่เป็นประโยชน์นะ
เนี่ยเออกู๊ดไอเดียนะที่เขาทำ เพียงแต่มันมัน bad ไอ คิว คือตรงนี้ทิ้ง ทิ้งข้าวเนี่ย bad ไอ คิว เลย
แบดไอคิว
เออ กู๊ดไอเดียแล้วเก็บไว้เก็บไว้ด้วย
เก็บเก็บไปด้วย
ลอง
นะเออ
อ๋อ
เก็บไว้
ไม่ใช่ว่าทิ้ง
เอาผมนึกว่าเอ้ยมันมีประโยชน์น่าจะกินนะ
ถามจริงๆโตมาได้ไงมัน กินกินจมูกข้าว อ่ะปอกมันฝรั่งใครใครอยากลองปอกมั้ง
เอาผมก่อนเลยกัน
เออง่ายๆหันเข้าตัวหมุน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 อ่ะโอเคน้อง
เอา
ปอกหมุนเข้า ลองดูไม่ยากไม่ยากมันเป็นมันฝรั่งที่
ผิดด้าน
อืม
ว่ารู้แหละรู้แหละทำไมมันมันทิ้งไง
นึกว่าจะไม่แก้แล้ว ต้องต้องปอกหัวก่อนไหมพี่
ออกหัว
แล้วแต่แล้วแต่เลย
แล้วแต่
เอาไปเลย
รู้เลยทำไมตอนเด็กแม่ทิ้งเนี่ย
อืมรู้เลย
อ๋อไม่ได้ยากไม่ได้ยาก
ไม่ได้ยากไม่ได้ยากเพราะมันต้มมาแล้วไม่ยาก
เออไม่ยาก เออ แล้วเหมือนจะไม่ง่ายด้วยนะ
ไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยากโอ้โห
ฟ้าฟ้าเอาเนื้อด้วยอย่าคว้าเนื้อออก
เอาเนื้อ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 ด้วย
โอ้หลับตาทำได้เลยเนี่ย
อืมเอาเอาซะหน่อย
นี่เหรอ เอาสักหน่อยนิดนิดนึง
ปากด้วยปากด้วย
ปากปากปาก
โอ้โห
สนุกเลยสนุกเลย
วันนี้ก็ไม่ได้กินหรอก
อ่าก็ปอกมันฝรั่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝีมือดี มีคนก็บอกว่าเนี่ยปอกมันฝรั่งถ้าต่อกันเป็นเส้นยาวๆโดยไม่ขาด
ไม่ขาดเลย
อ่าจะมีแฟนสวย โหนี่แบบ เน้นใหญ่เลย
เรื่องใหญ่เรื่องเดียวเลย
เน้นใหญ่เลยเรื่องเดียวเลยเอาเอาให้แบบ
อ้าย หนีบมือ
เล็กๆน้อยๆครับท่านผู้ชม มุกเก็บเล็กผสมน้อย
<chuckles>
เล่นกันไปนะฮะ
นิดนึงขอนิดนึงพี่
ฮาก็หัวเราะกันไป ไม่ฮาก็เก็บไว้เป็นประสบการณ์ นะครับ ต่อไปเดี๋ยวทำ เดี๋ยวทำเนื้อ
ปลาแซลมอน
แซลมอนใช่ครับ
แซลมอนนี่ต้องเอาจำเป็นไหมต้องเอาส่วนไหนพี่
แซลมอนจำเป็นไหมต้องเอาส่วนไหนคือไม่ไม่ค่อยสำคัญหรอกแต่ว่าเรา ให้เลือกให้เลือกปลาแซลมอนเราก็อย่าเอาอย่าเอาเนื้อที่มันที่มันเป็นส่วนท้องมากเพราะว่า ถ้าส่วนท้องของปลาแซลมอนเนี่ยมันจะค่อนข้างติดมันเยอะ
อ๋อ
อ่ามันมีมันจะมีไขมันเยอะ
ถ้าไขมันปลาเนี่ยมันทำให้อ้วนไหมครับ
ไขมันปลาไขมันปลาส่วนใหญ่มันเป็นไขมันดี ก็คือ กินแล้วอ้วนไหมคำว่าไขมันมันก็กินแล้วใช้ไม่หมดมันก็อ้วนหมดแหละ ใช่บางคนบอกโอ้ยน้ำมันมะกอกกินแล้วไม่อ้วนอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
กอกอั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 กเข้าปาก เรียบร้อย
แล้วนี่เป็นส่วนไหนพี่
คัดส่วนหนังออกอะครับ
เอาหนังออกครับเอาหนังออกแล้วก็แล่เอาหนังออกแค่นั้นเองพยายามให้มันติดเนื้อน้อยที่สุดเพราะว่าเสียดายเนื้อ
นี่คือหนังใช้อันนี้ทิ้ง
นะใช่
อย่าอย่าไปอยู่ในลูกลูก
อย่าไปสนใจครับ อ่ะไป
ลูกแม่ทิ้งครับลูกแม่ทิ้ง
ลงมานี่เดี๋ยวไปนั่งดูหนังก่อน พี่ให้หนังไปดู
ไม่เป็นไร
พี่ให้หนังไปดูเอาหนังไปดูที่บ้าน
แหม มันยัง เอาขอบคุณครับ
อ่า
สนุก
ขอบคุณครับผม
ครับเอาหนังไปดูที่บ้านนะสนุกเรื่องเนี้ย
นะ
มีคุณค่าด้วยเรื่องนี้
แม่ไม่ทักด้วยให้ไปเลยด้วยเอาเอาไปไหนได้พี่อันเนี้ย
ไปเลย อันนี้นะ เดี๋ยวเก็บไว้เก็บไว้นี่ก่อนเก็บไว้นี่ก่อนไปดูที่บ้าน
โอเคครับ เอาไปใช้ต่อใช่ไหม
ใช้ต่อ
น่ะมือเลอะเลยคันนี้
แต่ส่วนหนังนี่ก็ไม่ควรเอามาประกอบอาหารเลยไหมตัวนี้
เอามากินได้นะบางคนเขาก็กินกันแต่อย่าแบบไปกินเยอะแยะอย่างหนังไก่อย่างเงี้ยมันก็จะมีไขมันอยู่ในนี้เยอะเหมือนกันเราก็เอาออกซะ
อ๋อ
ก็ชอบกินดิบๆไง
อืมลากไปกินในน้ำ
ใช่
ลากไปกินในน้ำ อันนั้นก็ แล้วแต่
<laughs> แล้วแต่เลย
แล้วแต่เลย ทีนี้เราเราจะเอาเนื้อมันเนี่ยมาปั่นรวมกัน เราก็จะ
อืม
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อจะได้ปั่นง่าย
อ๋อ
อืม ทำไมต้องปั่นด้วยครับ
เพราะว่าผมจะเอ่ออาหารที่เราทำเนี่ยใช่ไหมเราผสมส่วนผสมระหว่างเนื้อสองอย่าง ผมผสมเนื้อที่มีโปรตีนสูงแต่มีไขมันน้อย
อืม
ลงไป ก็คือเนื้อไก่เนื้ออกไก่ที่พูดไปเมื่อกี้ เสร็จแล้ว ผมก็ต้องการไขมัน แล้วก็ยังต้องการโปรตีนด้วย แต่ผมก็เลือกให้มันเป็นไขมันดีผมก็เลยเอาเนื้อปลาแซลมอนเนี่ย
อืม
ที่มันอุดมไปด้วยไขมันดี เอามาเอามารวมกับตรงนี้คือเรา
ถ้าเกิดไม่ได้เป็นเนื้อปลาแซลมอนนะครับสสำหรับคนแบบงบน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
งบน้อย
เพราะแซลมอนมันค่อนข้างจะมีราคา
ปลาทูได้ไหมหรือว่าไง
อ๋อ
อยากได้แบบงบน้อยควรจะแบบมีอะไรแนะนำไหม
งบน้อยที่ที่ปลาที่เป็นที่ไม่ราคาไม่สูงอ่ะพูดง่ายๆราคาต่ำๆบ้านๆเรากินได้
อา
ก็ก็จะมีพวกปลาที่ปลากระพง
อ๋อปลากระพง
อ่าปลากระพงปลา ปลานิลนี่ก็ใช้ได้นะปลานิลนี่ก็ไขมันต่ำมากไขมันแทบไม่มีปลาน้ำจืดที่เป็นที่เป็นปลาที่มีเกล็ดของบ้านเราจะไขไขมันต่ำมีกินอาหารดึกๆอะไรกันบ้างไหม
อ๋อปลานิล อ๋อ ปลานิล มีครับ
กินพวกอะไร
ถ้า
อาหารญี่ปุ่น
มาม่าเนี่ยนะครับ
มาม่าเนี่ยนะ
ใช่ครับอาหารญี่ปุ่น
จริงๆเรารู้เปล่าว่าอาหารที่กินตอนกลางคืนเนี่ยควรจะเป็นอาหารประเภทที่เป็นโปรตีน
โอเค
ไม่ควรกินแป้งเพราะว่าร่างกายเราไม่ต้องการใช้พลังงานละ
อืม
อืมถ้าเรากินเป็นโปรตีนโปรตีนเนี่ยท่านผู้ชมฟังไว้ด้วยเลยนะโปรตีนเนี่ย คุณกินเยอะเข้าไปเนี่ยมันจะมันจะมีผลเสียอยู่อย่างนึงก็คือมันจะทำให้ให้ไตคุณทำงานหนัก เพราะว่ามันต้องขับโปรตีนออกมาโปรตีนจะขับออกทางเหงื่อ ออกมาทางฉี่ไม่ไปสะสมเป็นไขมันเพราะฉะนั้นมันจึงไม่อ้วน คนที่ลดน้ำหนัก มื้อเย็นเขาจะเน้นเป็นโปรตีน อืมแต่ถามว่าบางทีกินผักกินอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยมันมันเป็นการลดน้ำหนักไหมเป็นการเข้าใจผิดหลายๆอย่างบางคนรุ่นน้อง บอกเนี่ย เฮ้ยลดน้ำหนัก ผมลดน้ำหนักพี่ผมกินแอปเปิลเนี่ยแอปเปิลเขียวผมกินแอปเปิลเขียวอย่างเดียวพี่
อืม
ตอนเย็นนี่ผมกินแอปเปิลเขียวเลยห้าลูก ทำไมน้ำหนักผมไม่ลง ผักผลไม้ทุกอย่างเนี่ยที่เป็นพืชมันเป็นคาร์โบไฮเดรตทั้งนั้นเลย ก็คือเป็นประเภทให้พลังงาน แอปเปิลลูกหนึ่งมีคาร์โบไฮเดรตในแอปเปิลเนี่ย ประมาณยี่สิบสี่กรัม ลองคิดดูแล้วกันมันมันกินไปห้าลูกอ่ะ อ่าก็เอายี่สิบสี่คูณห้านั่นแหละที่มันที่มันเป็นพลังงานที่ที่สะสมไว้ตอนไว้ตอนที่กินเข้าไป
อืม
เสร็จแล้วมันก็ไปเป็นน้ำหนักตัวที่เพิ่มเกินขึ้นมานั่นเองนะเวลาเรานอนหลับเราไม่ใช้ไง
อืม อ๋อ
เราต้องเราต้องเปลี่ยนเป็นกินอะไรแทน
พวกโปรตีน
อย่างเช่นครับ
อ่าอย่างเช่นอกไก่นี่ก็ใช้ได้ครับ
อืม
ที่เป็น
ไข่ขาวได้ไหมครับ
ไข่ขาวนี่ดีมากเพราะว่าไข่ขาวนี่จะมีไขมันน้อยมากแทบไม่มี
อืม แล้วก็แต่ไม่กินไข่แดงเพราะไข่แดง
แต่ไม่กินไข่แดงก็เอาแต่ไข่ขาวมาปรุงอาหารได้หลายๆอย่างเหมือนกันไข่ขาว
อ๋อครับ
คราวนี้เราปั่น ก็ใส่ ใส่เนื้อไก่เข้าไปปริมาณพอๆกันกับเนื้อปลา
อืมแล้วถ้าปั่นเนี่ยต้องปั่นละเอียดขนาดไหนครับ
ปั่นละเอียดขนาดไหนคือไม่ต้องไม่ต้องให้มันละเอียดมากก็ได้เพราะว่าเราเอา
ให้มันพอเป็นชิ้นเล็กๆอะไรเงี้ยครับ
อ่าไม่ไม่ได้เป็นชิ้นเล็กๆให้มันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน
อ๋อให้มันเป็นเข้าเนื้อเดียวกัน
อ่าเข้าเนื้อเดียวกันพอเราใส่เข้าไปนะเวลาเราใส่ในเครื่องบดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าใส่ให้มันเต็มมาก แบ่งใส่ให้มันพอดีเพราะว่าบางทีเราใส่เต็มเข้าไปเยอะมากปุ๊บมันปั่นไม่ไปหนืดเพราะว่าพวกนี้เนื้อมันหนืด
แล้วปั่นเปล่าๆอย่างนี้เลยได้ป่ะครับ
ปั่นเปล่าๆอย่างนี้เลยก็
ไม่ต้องมีเครื่องปรุงอะไรใช่ไหมครับ
มันก็มันมันก็เหมือนเหมือนกินข้าวเปล่า อ่าไม่กินได้ไหมได้ไงได้แต่อ
อื ม
รสชาติ
ร่อยไหมไม่
อืม
อืม
ครับ
เอาพี่จะให้ผมเตรียมอะไรบ้าง
คือจะถามอะไรปรึกษาเพื่อนก่อนปรึกษาก่อนเพื่อนเพื่อนคิดว่าเฮ้ยโอเคไหมน่ามันน่า
โอเคครับ
ผมขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะครับ
ทำหรือเปล่า
<laughs> อ้าว
เพราะเพราะไม่ใช่เราเรามาเป็นเราเรามาเป็นกลุ่มใช่ไหม
อันนี้คืออะไรครับใส่ลงไป
อันนี้พริกไทยดำ
อ๋อ
อ่านี่เห็นไหมนี่การฉลาดถามเนี่ย
น่าเห็นไหมอย่างนี้นะต้องอย่างนี้นะรู้ไหม
การฉลาดถามก็จะถามงี้เออ
เออ
นี่นี่อะไรครับที่ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยอ่า
อืม
เสร็จแล้วก็เราก็ปิดแล้วล่ะเพื่อที่เราจะปั่น โอเค อ่าโอเคได้แล้ว
อืม
ในที่สุดครับทีนี้ก็ปั่น บางบางทีบางทีบางคนเขาก็จะใส่น้ำใส่อะไรเข้าไปหน่อยนะถ้าเป็นเนื้ออย่างอื่น แต่ทีนี้ตัวเนี้ยเนื่องจากปลาแซลมอนเนี่ยมันค่อนข้างมีน้ำมันในตัวมันเยอะอยู่แล้วเวลาคุณปั่นคุณเอา เนื้อปลาแซลมอนไว้ล่างๆให้มันปั่นโดนปลาแซลมอนก่อนเห็นแล้วว่าแล้วมันก็จะทำให้มันมีน้ำมันใช่ครับ
มันมันจะออกมา
ทีนี้ก็จะปั่นไป ค่อยๆปั่นไป ปั่นจนมันเข้ากันไปครับ
เราจะเอาไปทำอะไรต่อครับ
เดี๋ยวเราเช็คดูก่อนครับว่าได้หรือยังอ่าเดี๋ยวเช็คดูก่อน
ต้องจิ้ม
อ่าดูก่อน อย่างนี้เข้ากันยัง เข้ากันยังเข้ากันแล้วโอเคเข้ากันแล้วก็ใช้ได้แล้วนะครับ
เข้ากันแล้วครับเข้ากันแล้ว
อ่าพอเราปั่นเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนื้อมันเข้าดีกันแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นสีส้มๆอย่างเงี้ยนะเนี่ยท่านผู้ชมดูนะ ทีนี้ปกติเคยได้ยินป่ะนักกล้ามเขาจะแบบเอาไก่มาปั่นกินอะไรเงี้ยแต่เขาบอกโอ้โหกินกับเวโคตรเหม็นคาวเลยอ้วกเลย แต่แซลมอนเนี่ยมันจะช่วยกลบกลิ่นตัวนี้พวกน้ำมันของมันออกมาทำให้กลบกลิ่นคาวแล้วก็พริกไทยดำด้วยลองดมดู
เออไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นจริง
อ่าอ่ามันจะไม่มีกลิ่นเลย
อืม
เห็นไหม
ไม่เหม็น
อ่าไม่เหม็น
อืมไม่มีกลิ่นคาวออกมา
เพราะเพราะใส่พริกไทยดำใช่ไหมครับ
อ่าทีนี้ลองลองทำงี้ลองฮะ ดมดู อ่ะมีกลิ่นไหม นี่เห็นไหม ตัวนี้ ตัวนี้จะไม่มีกลิ่น หน้าตาเป็นอย่างนี้ เราจะเอามันฝรั่งหั่นแล้วก็เอาไป บดด้วยมือบดด้วยมือผสมกันแต่ต้องหั่นเป็นชิ้นๆก่อน
ต้องบดให้ละผสมให้ละเอียดเลย
ผสมให้ละเอียดเหมือนกันกับนั้นให้มันเข้ากันให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเพราะเราจะเอาไปทำเป็น muscle ball
คืออะไรมาก็บอก
muscle ball ก็คือ ผมตั้งชื่อมันว่า muscle ball เพราะว่า มันเป็นอาหารที่กินแล้วมันให้กล้ามเนื้อ อ่ามันให้กล้ามเนื้อเรามากแล้วลักษณะที่เราเอามา
อืม
ปั้นเสร็จแล้วเราเอาจะมาทอดเอามา grill เนี่ยให้มันเป็นบอลเป็นลูกบอลก้อนก็คือเป็นเหมือนกับ เป็นก้อนเป็นบอลที่เรากินเข้าไปแล้วมันสร้างกล้ามเนื้อให้เราได้
ก้อนพลังงาน
ทำอย่างนี้ ดีให้มันเข้าๆกัน
ผมว่าลองให้พี่เบิร์ดลองทำดูอะ
อ่าอย่างนี้ผสมให้มันเข้าๆกันอ่ะลองดู ลองดูสักนิดอ่า ไอตอนถูเนี่ย ดีแล้วเมื่อกี้ไปถูข้างนอก <laughs> ถูตรงนี้แล้วโอ้โหอร่อยอย่างยิ่งเลย
อืม
เนี่ยดูหน้าตาท่าทางแล้วเขาเป็นคนแบบเหมือนจะแข็งๆนะ แต่ดูลักษณะเวลาเขาจับแล้วนิ้วเขาออกเนี่ย <laughs> เออชักยังไงยังไงอยู่ ดูดูการทำอาหารเนี่ยเราจะรู้เราจะรู้ถึงอุปนิสัยของคนเลย ถ้าคนแบบที่เขาบุคลิกคล่องแคล่วเนี่ยแบบทำอะไรโป๊กปักโป๊กปัก เขาจะทำอาหารเขาจะจับ อะไรแบบแรงๆบางทีอาหารเนี่ยเราเราอย่าไปจับ อะไรให้มันรุนแรงมากมันจะเสีย มันเสียไม่ได้เสียคุณค่าทางอาหารมันหมายถึงว่า อาหารเนี่ยมันอาจจะช้ำอาจจะไม่สวย อย่างเงี้ยขึ้นอยู่กับวิธีการจับต้องจับเบาๆเหมือนเราหั่นเนื้อปลาหั่นไก่หั่นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วผมเป็นคนยังไงครับ
อย่างนี้ใช่ไหม ถ้าดูจากการทำแล้วเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้าง ค่อนข้างละเอียด ละเอียดอ่อนอ่า แต่ถ้าดูจากลักษณะแล้วเนี่ยเป็นคนแปลกๆเป็นคน
กินเพี้ยน
อ่า
แปลกๆหน่อย
จบแค่ตรงละเอียดอ่อนก็ได้ครับ
<laughs> ละเอียดอ่อนดูดีแล้ว
ไหนๆพี่สอนลองทำอยากเห็นพี่สอนทำ
นะฮะ อ่า ลองดู
เอาเอาธรรมชาติปกติ
สองอ่าสองคนถ้าอย่างนี้
แรดไปนะ
แบบนี้ครับผมแบบนี้
อ่าอ่า
อย่างนี้
ฝืนๆทำยังไงไม่รู้อะ เอาตัวตนสิ
สับสับสับลงไปจึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่าอ่าคนคนให้มันเข้ากัน ถ้า
มันถ้าเกิดทำไมทำไมไม่ไม่เข้าเครื่อง
ถ้าอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยการดู คร่าวๆก็คือทำอาหารไม่เป็น <laughs> ดูแค่นี้รู้เลยทำอาหารไม่เป็นละอย่างเงี้ยอ่า
แต่ชอบทำอาหารครับ
ชอบทำอาหาร
ใช่ครับ
ชอบทำอาหารกับทำอาหารไม่เป็นเนี่ยมันมันมันต่างกัน
มัน
อืม
แต่ก็ดูแล้วเราก็ ประมาณประมาณเดียวกันคือเป็นคนที่เออแปลกว่ะสองคนนี้เป็นคนแบบค่อนข้างจะละเอียด อืมค่อนข้างจะแบบใส่ใจ
ทำไมเราถ้าเกิดถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราปั่นกับเข้าเครื่องนี่มันจะรสชาติจะเปลี่ยนไหมครับ
ปั่นกับเข้าเครื่องเนี่ยมันจะทำให้มันให้มันตัวนี้แบบ
ละเอียดเกินไปอย่างนั้นอ๋อ
ละเอียดเกินไปมันจะไม่มีอะไรให้เคี้ยวสักหน่อยมันจะไม่ค่อยอร่อยอ่ะลองลองดูดิว่า
อ๋อครับ
สุภาพบุรุษอีกท่านหนึ่งเนี่ยจะลักษณะของเขาจะเป็นยังไงคือมันมันฟังแล้วไงมันอาจจะแบบ
เล่น
โอ้โหหยาบคาย
เล่นยังเดี๋ยวดิอย่าพึ่ง
เสแสร้ง
ยัง ยัง เออ
คิดว่าเป็นยังไง
ผมว่าเขาน่าจะถูกแม่ทิ้งครับแบบนี้
อืม
จะล่อนนะ
จะล่อน
เจ้าชู้
เอาทำ
แต่ทุกคนทุกคนที่จับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมต้องอย่างนี้ ฮะ
มันเกร็งอ่ะ
ไม่อาจ
น้อง
เออ
จะเลยแบบ
เก่ง
มันเกร็งมันเกร็ง
จริงๆแล้ว ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องถึงขนาดปานีตกับมันมากมาย
พี่ยังไม่บอกเลยผมเป็นยังไง
นะ ก็ อาจจะเป็นคนแบบว่า ผมก็ไม่รู้นะอาจจะไม่มีความมั่นใจในการทำอาหารบ้างเมื่อกี้เนี่ยเออแต่แบบ ก็ดูแบบ ดูเป็นคนที่มีศิลปะมีอะไรในหัวใจทั้งทั้งสามคนเนี่ยอาจจะเป็นว่าเราเป็นมีความเป็นศิลปินอย่างเงี้ยอ่าพวกนี้จะเป็นอย่างนี้ ทีนี้เราเตรียมเครื่องอะไรเสร็จหมดแล้ว คราวนี้เราก็ จะมาทำ muscle ball เราต้อง muscle ball นี่เราก็ กิวในกระทะนี่แหละ อ่า กิวนี่ก็คือเหมือนกับเหมือนกับย่างนะแต่แต่ยุคนี้มันมันจะไม่ใช้มันใช้เตาแก๊สกันหมดแล้วหรือเราย่างตรงกับแก๊สเนี่ยไม่ค่อยดี
ครับ
จริงๆการย่างที่ให้อาหารมันโดนไฟตรงๆเนี่ย ไม่ดีทั้งนั้นเลย
อืม
โดยเฉพาะเวลาพวกที่ใส่ผงชูรสเข้าไปแล้วให้มันโดนอาหารให้ไฟโดนอาหารตรงๆอันตรายมาก พอผงชูรสมันโดนไฟแล้วมันจะเป็นดำๆไอ้ตัวดำๆนั่นแหละถ้าเรากินเข้าไปปุ๊บเป็นมะเร็ง อ่ะทีนี้ทำ mussel ball
โอเค
ก็ปั้นแหละเป็นลูกกลมๆเอาช้อนนี่แหละตักขึ้นมา ตักขึ้นมาเป็นลูกกลม
แล้วก็ปั้น
ๆอ่าแล้วก็ปั้น
อย่างนี้แหละอร่อย
อ่าแค่นี้พอ มือนี้มือนี้เป็นมือสะอาดนะฮะมือนี้เป็นมือสะอาดโอ้ผมล้างมาแล้วอย่างดี
ตอนเช้าใช่ไหมครับ
ครับ <laughs> ตอนนี้ผมล้างมาแล้วเวลาจะทำอาหารคุณต้องรู้จักล้างมือนะครับ ไม่ใช่คุณมาเห็นผมทำงี้คุณบอกโอ้ยเชฟยังเอามือจับเลย ทำไม ฉันจะเอามือจับไม่ได้อย่างเงี้ยคุณต้องล้างมือก่อนเหมือนผมนะครับลงทอดลงกิวเนี่ยคุณไม่ต้องแบบ ให้มันสุกแบบมากมายอะไรนักหนาให้มันเป็นแค่นี้ก็พอขึ้นลายก็พอเพราะมันสุกง่ายอยู่แล้วเนื้อปลาพวกนี้ กลับสองทีก็สุกแล้ว เอาจัดไว้ในจานก่อน
อืม
แค่นี้เห็นไหมสุกแล้ว
อืม
เอามาลงได้เลยใช่ไหมครับ
ลงได้เลยลงได้เลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวจะลวกมือ
ขอทำบ้างนะเรื่องปั้นเรื่องปั้นผมถนัด
อ่าลองลอง เฮ้ยโอ้โหตัวก็ใหญ่ดูปั้นจิ๋วเดียว
เอาเหรอ คำน้อย
อ่า
กินพอดีคำ
เออ
ๆผมถนัดนะครับเรื่องปั้นเนี่ย
ครับผม
ว่าอะไร
ปั้นน้ำเป็นตัว
อืมคนละอันกัน อันนั้นคนละอันอันนั้นเชื่อ
ผมก็ถนัดเรื่องปั้นนะ
อ่า
ปั้นอะไร
ปั้นน้ำพริกละลายแม่น้ำ
ตำอันนั้นตำ
นั่นมันตำ
นะอ่าเองมาเองมาปั้นเอาปั้นนะ
เอามาแม่นั่ง
อ่าปั้น
เล่นสำนวน
สามคนช่วยกันไปช่วยกันไป
เล่นสำนวนผิดด้วย
เดี๋ยวพี่จะดูให้
ไอ้ฝ่าเอ้ย
อ่า
อ่า ปั้นเป็นรูปหัวใจ
ปั้นพยายามเป็นแบนพยายามเป็นแบนเพราะว่ามันจะได้พลิกง่ายอ่ามันจะได้พลิก
อารมณ์ดี
แบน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 ไม่ใช่เละ
ง่ายๆนะ คือท่านผู้ชมท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าเอ๊ะปั้นแบบนี้มันดูไม่น่ากิน ใช่ครับผมก็คิดอย่างนั้น <laughs> ผมคิดว่ามันดูไม่น่ากิน แต่อันนี้มันเป็นอาหารของเขาเป็นแล้วแต่สไตล์นะบางคนอาจจะชอบแบบเฮ้ยฉันอยากเป็นรูปหัวใจได้หรือเปล่าเชฟ
แซ่บ
ใครจะไปห้ามคุณล่ะครับคุณก็ทำดินะที่บ้านคุณทำเลยครับ อยากจะทำเป็นรูปหัวใจอยากจะทำเป็นอะไรทำเลย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เจ็บอึ๊บอึ๊บ
ไม่ใช่
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
อึ๊บนะไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บโตแล้วโตแล้วอึ๊บ
โอ้ แต่อย่ามาอีกนะอย่ามาอีก
นะ
ผมสามารถปั้นเป็นรูป
อาจจะใส่พิมพ์ทำมาเป็นรูปหัวใจอย่างนี้ก็ได้
ผมสามารถปั้นเป็นรูปสุนัขได้ด้วยนะครับ
อ่า
นี่ครับ
อ๋อเป็นรูปสุนัข
แหม่เช็ดเชีย
เวลาเอาพวกนี้ลงกระทะเนี่ยอย่าทิ้งลงไปแบบนี้เลยไม่ต้องกลัวร้อน เพราะถ้าเรากลัวร้อนเนี่ยเรา ไปวางอย่างเงี้ยมันน้ำมันจะกระเด็นใส่เราเราจะร้อนให้เรามั่นใจลงไปเลยแล้วเอามือจับเนี่ยมันจะไม่ร้อน นะ
แต่น้ำมันกระเด็นใส่ใช่ไหมครับ
อ่าน้ำมันเนี่ยเวลาเราเอามือจับลงไปเนี่ย
โอ้ยพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
มันจะไม่ร้อน
อุ้ย
นี่เห็นไหม ถามว่ามันน้ำมันกระเด็นบางคนบอกโอ้กลัวน้ำมันกระเด็นใส่ตาใส่อะไรอย่างเงี้ย ทำยังไงคะ นี่ไงใส่แว่น
อ๋อ
จบ อ่า
นี่
ใส่แว่น ไม่ใช่ก็คือ เราอย่าใช้น้ำมันเยอะถ้าใช้น้ำมันเยอะเนี่ยมันกระเด็น อืม อ่าโอเค
เดี๋ยวชิ้นสุดท้ายไม่มีที่วาง
โอเคทีนี้เราทอดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรากริลมาเรียบร้อยก็จะได้หน้าตาแบบนี้
เราก็จะเอาไปผัดต่อ
ถามว่ากินได้เลยไหมกินได้
ได้
อร่อยไหมมันอร่อยแล้ว แต่ ผมไม่พอแค่นั้นครับ เพราะว่าแบบนั้นมันอาหารแบบ พื้นๆ ของเราคนพิเศษเรามาทั้งทีน้ำมันมะกอกนะอันนี้ น้ำมันมะกอก คอเลสเตอรอลไม่มี ดีต่อสุขภาพ ใส่น้ำมันลงไป ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่เครื่องที่จะใช้ผัดลงไป น้ำมันร้อนแล้วใช้ได้ ใส่ลงไป
ต้องเริ่มจากสุกยากๆก่อนนะพี่ อ๋อใส่หมดเลย
ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลย ไม่ต้องเริ่มจากอะไรทั้งสิ้นพอเราผัดลงไปเลย อ่าใส่ลงไปพอสมควรพอสมควร นะ อ่าสมควรบอกพอแล้วเราก็พอ อ่าโอเค ผัดลงไป
โอ้โห
อ่า อันนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าทอส ทำ
จะมีโยนขึ้นมา
อันนั้นผักบุ้งไฟแดง <laughs> ทำไมถึงทอส เขาบอกว่า โชว์หรือเปล่าทำไมพี่ไม่เอาตะหลุงตะหลิวมาผัดธรรมดาใช่ไหม ก็ผัดออกทีวี
ต้องโชว์ต้องโชว์นะฮะ
มันต้องดูเก่งเออมันต้องดูเก่ง ใช่ไหมแบบอย่างเงี้ยเงี้ยธรรมดามันไม่ได้ เนี่ยมันต้อง
ไหนขอลองบ้างพี่ขอลองบ้าง
อ่ามันต้องทอด อันนี้มันต้องใช้ความชำนาญ <laughs> นะลองได้ไหมลองดูของที่เหลือว่าพอทำใหม่ไหมถ้ามันหกไม่พอถ้ามันพอปุ๊บเราทำเลยแต่ไม่พอปุ๊บควรทำไหม
ควร เอาไม่ควรด้วยนะไม่ควรไม่ควร
ควรทำไหมไม่ควรนะ
ไม่ได้มาด้วยกันครับ
อ่าไม่ควรไม่ควรทำใส่เกลือใส่เกลือนิดนึง
ทอดนี่มันคล้ายๆทอดใช่ไหมพี่เสียงสูง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เอาไม่ใช่
ทอสก็คือการการโยน จริงๆผมใส่นิดเดียวเพียงแต่ว่าไอ้ฝาบดอันเนี้ยมันมันหมุนไม่ค่อยออก เห็นผมหมุนเยอะๆอย่าไปแช่หมุนเยอะๆตามผมนะ เอาทีนี้เอาสาระว่าทำไมถึงทอด นะ ในระหว่างนี้ก็เติมซีอิ๊วขาวเติมซีอิ๊วขาวลงไป ซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองได้หมด เติมลงไปเล็กน้อยผัด ทำไมถึงทอด
มันทำให้ดูเก่ง
นอกจากให้ดูเก่งแล้ว
ไม่ให้ผักช้ำหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่เพราะว่าการทอดเนี่ยมันถ้าเราไปคลุกผักมากผักมันจะช้ำ
มันจะดูไม่น่ากินนะ
อ่ามันจะดูไม่น่ากิน การทอดมันทำให้ใส่น้ำตาลนิดนึงนะ ใส่น้ำตาลนิดนึงแต่งรสมันนิดนึงแต่ไม่ได้ใส่เยอะ การทอดมันทำให้อาหารมันได้รับความร้อนได้สุกอย่างรวดเร็วเท่ากัน ผักมันก็ยังยังไม่ยังไม่ตายอ่ะพูดง่ายๆผักตายผักไม่ตายยังไงวะงงใช่ไหม ผักตายคือผัดแบบโอ้โหเอาซะเหี่ยวเลยเอาซะเหี่ยวแห้งเหมือนเราไปตามร้านอาหารตามสั่งป้า
ผักไม่หายใจ
ผัดผักรวม มาปุ๊บเหี่ยวตั้งแต่ถั่วยันบรอกโคลี่อะไรมาเหี่ยวหมดอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้ เราก็มองดูโอ้โหป้าผัดเอาซะเหี่ยวเหมือนคนผัดเลย อย่างเงี้ย
อันนี้นอกจากจะไม่ได้กินแล้วเจ็บตัวด้วยนะครับ
นอกจากจะไม่ได้กินนอกจากจะไม่ได้กิน ผักรวมแล้วจะได้กินพวกแม่ไม้มวยไทยรวมอย่างเงี้ย อ่าพอ สักพักหนึ่งแล้ว สีสันได้แล้วก็เอา พระเอกของเราลงไป มัสเซลบอล
มาสเตอร์บอล
อ่าลงไป
โอ้น่ากิน
ขอสักนิด อ่าขอสักนิดสักหน่อยพอให้ น้ำซอสในกระทะที่ออกมาจากผัดของเราลงไปใน
หอมอ่ะ
mussel ball
นี่ใส่หอมพี่
มีแตกมีอะไรบ้าง
หอม
ช่างมัน นิดหน่อยเสร็จแล้วแค่นี้ปิด
อืม